หลังจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ส่งสมัครเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยศิลปากร พระสหายร่วมชั้นเรียนมหาวิทยาลัยศิลปากรบันทึกความทรงจำว่า เมื่อมหาวิทยาลัยเปิดเรียนทูลกระหม่อมเสด็จมาทรงศึกษาเป็นปกติด้วยความตั้งพระทัยแต่ถ้าต้องทรงขาดเรียนเพราะต้องตามเสด็จไปในที่ต่างๆหรือที่ต้องเสด็จโดยพระองค์เองบ้างจะมีเพื่อนในชั้นเรียนรับหน้าที่จดคำสอนและอัดเทปคำสอนของอาจารย์ถวาย ทรงสำเร็จการศึกษารับพระราชทานปริญญาระดับมหาบัณฑิตทั้งสองมหาวิทยาลัยในปี 2522 และ 2524 กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย